ตอนนี้นะครับก็อยู่กับเจ้าตัว Fujifilm X-E5 ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็หลายๆคนก็จะรู้สึกนะว่าเฮ้ยมันเป็นกล้องที่น่าสนใจมากๆเลยกับเจ้าตัว X-E5 ตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมได้ลองตัวนี้จะเป็นพร้อมกับเจ้าตัวเลนส์23 mm f 2.8 นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่เซตที่ค่อนข้างจะครบครันนะครับมากๆเลยนั่นเอง แล้วก็สีที่เราลองกันวันนี้คือเป็นเจ้าตัวสีดำตัวนี้นั่นเองครับ พูดถึงสเปคครับเจ้าตัว X-E5 ตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้ได้เซนเซอร์ X Trans CMOS นะครับ 5 HR เนาะ40 ล้านพิกเซลนะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นเซนเซอร์ที่ค่อนข้างจะตัวเดียวนะครับกับเหมือนเจ้าตัวพวก X100 Mark 6 นะครับ หรือว่า X-T5 อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ตัวนี้จะมี Image Stabilizer นะครับ อยู่ 5 แกนนะครับ สามารถลด speed นะครับได้ถึง 7 stop ด้วยกันนั่นเองครับ แล้วก็สามารถถ่ายรัวนะครับได้สูงสุดที่ 20 ภาพต่อวินาทีในโหมดนะครับ เจ้าตัว crop mode นั่นเองนะครับ อื่นๆ EVF ตัวนี้นะครับ มีขนาดอยู่ที่ 0.39 นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 2.36 dot นะครับ ซึ่งถ้าเรามองไปถามว่ามันใหญ่ไหม ถ้าเทียบกับ mirrorless นะครับในงบประมาณเนี่ยประมาณ 30,000อ่ะผมว่าราคาค่อนข้างที่จะพอๆกันนะครับ คือไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันใหญ่มากมาย ถามว่าหงุดหงิดไหม ผมว่ามันก็ไม่ได้แบบในการใช้งานจริงอ่ะไม่ได้หงุดหงิดนะครับมากขนาดนั้นเนาะ ตัวจอตัวนี้นะครับให้ดู ตัวนี้จริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้สามารถแบบ flip ข้างได้ใช่ปะแต่มันสามารถ flip นะครับขึ้นมาเซลฟี่แบบนี้ได้ ถ้าถามว่าสะดวกไหมผมว่าก็สะดวกดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่โอเคแหละคุณก็ต้องเข้าใจว่ากล้องเนี่ยมันไม่ได้เน้นงานวิดีโอทางฟูจินะครับ ก็เลยไม่ได้นะครับทำให้จอมัน flip นะครับข้างได้นั่นเอง เพราะตัวนี้มันเน้นภาพนิ่ง แต่วิดีโอตัวนี้ก็สามารถถ่ายนะครับได้ที่ 6.2K เป็น 16:9 เนอะไม่ใช่ Open Gate นะครับ แล้วก็ 4K 60 นะครับได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ แล้วก็เรื่องของจอตัวนี้นะครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับ ก็คือตัวนี้เราอ่ะจะเห็นเจ้าตัวสายแพรนะครับในเวลาแบบ preview ได้เลย ซึ่งตัวนี้นะครับตัวสายแพรก็จะเจอนะครับ ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะงอกแงกไหมแต่แบบถ้าเราแบบไปเกี่ยวอ่ะมันผมว่ามันมีโอกาสนะครับที่มันจะหลุดนะครับแล้วก็ทำให้ตัวจอใช้ไม่ได้นะครับสูงมากๆเลยนั่นเอง เท่าที่ได้ยินผมได้ยินว่าจริงๆ XE4 นะครับก็เป็นแบบนี้แล้วก็แต่ผมก็ไม่ได้ชัวร์เพราะผมไม่ได้มีคนรู้จักใช้ XE4 อ่ะว่ามันมีปัญหานะครับเรื่องนี้ไหมแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยฟูจินะครับควรที่จะเก็บนะครับการใช้งานให้มันดีกว่านี้นะครับนั่นเองครับ แล้วก็เรื่องพูดถึงนะครับเรื่อง film simulation กันต่อ ตัวนี้นะครับมันจะมีสิ่งที่มันพิเศษกว่าตัวอื่นนะครับก็คือเจ้าตัว film simulation dial นะครับตัวเนี้ยมันจะปรับนะครับผ่านทางด้านหลังนี่แล้วมันก็จะเปลี่ยนนะครับไปเรื่อยๆตัว preview ตัวนี้นะครับมันก็ทำงานได้ปุ๊บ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 นะครับก็สะดวกดีแต่เวลาที่เราใช้งานอ่ะเราจะ one hand operate ใช่ปะมันก็ไม่ถึงนะครับเราก็ต้อง พยายามที่จะปรับนะครับนิดนึงนั่นเอง ตัวก็ต้องบอกนะครับว่าอันนี้อาจจะเป็นผมหรือว่าคนรอบตัวเนาะเท่าที่คุยกับคนรอบตัวเขาก็จะบอกกันนะครับว่าเฮ้ยการใช้งานอ่ะปกติอย่างผมอ่ะผมใช้ฟิล์มซิมใช่ป่ะตัวเดียวผมก็ใช้ยาวเลยอ่ะผมจะไม่ค่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันหงุดหงิดอะไรเวลาที่เราจะเปลี่ยนเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนบ่อยกันอยู่แล้วนะครับนั่นเองตัวนี้ตัวพอร์ตนะครับก็จะมีเจ้าตัวช่องไมโครโฟนนะครับช่อง HDMI เนาะที่เป็นเจ้าตัวไมโครแล้วก็ USB-C นะครับที่เราสามารถชาร์จนะครับกับเจ้าตัวกล้องได้เลยนั่นเองนะครับ body ตัวนี้นะครับมีความใกล้เคียงนะครับกับเจ้าตัว X100 Mark 6 มากๆนะครับด้าน texture เนาะแต่ผมรู้สึกว่าตัววัสดุตัว X100 Mark 6 นะครับก็ยังทำได้ดีกว่า แต่น้ำหนักตัวนี้นะครับถ้าเป็นเจ้าตัว body เลยเซตนี้นะครับจะอยู่ที่ 445 กรัม ซึ่งก็ไม่ได้ถือว่านะครับมีขนาดที่มันเล็กนะครับหรือว่าใหญ่อะไรนั่นเองแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็ยังคงเป็นนะครับเจ้าตัว 126H อยู่ ถามว่าแบตทนไหม ผมไม่กล้าพูดมากนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมใช้อ่ะมันไม่ได้นานใช้ประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ปะแต่แบตก็ลงมาประมาณ 2 ขีดนะครับ มีการถ่ายรัวบ้างปิดบ้างนะครับ รวมถึงการถ่ายวิดีโอนะครับช็อตสั้นๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถ้าถามผมอะไม่ได้รู้สึกว่ามันลดแบบน่าเกลียดใด ๆ นั่นเองนะครับ สิ่งที่อยากพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวนี้จะไม่มีเจ้าตัวซีลที่เป็น water resistant นะครับ ใครที่เอาไปลุยอาจต้องระวังนิดนึง คือมันไม่ใช่กล้องที่มันจะโดนแบบหิมะหรืออะไรไม่ได้เนาะ แต่มันเป็นกล้องที่เราสามารถนะทำงานนะครับ โดยที่อาจต้องพึงระวังถ้าเราไปเจอในสถานการณ์แบบนั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็การ์ดตัวนี้นะครับรองรับ SD card ที่เป็นเจ้าตัว UHS 2 ตัว buffer ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ผมใส่การ์ดนะครับที่เป็น UHS 2 นะครับ ขออนุญาตปิดยี่ห้อนะครับ ก็เป็น V60 ก็สามารถถ่ายรัวได้แต่ถ่ายได้สักประมาณ 15-20 รูปอ่ะ ผมถ่ายเป็น RAW บวก JPEG นะ อันนี้ก็คือ buffer จะตัดละ แล้วก็กล้องนะครับก็จะเริ่มช้าแล้วนั่นเองนะครับ พูดถึงเรื่องโฟกัสกันบ้างตัวเนี้ยใช้เจ้าตัว Phase Detection นะครับเหมือนเดิม ความสามารถผมว่ามีการพัฒนานะ คือถ้าใครเคยดูรีวิว XT 50 ของผมอะเวลาที่ถ่ายรัวมันจะมีอาการแบบกึกกระอักนะครับไปไปมาๆแล้วก็มีโอกาสนะครับที่พลาดสูงมากๆ แต่ตัวเนี้ยเท่าที่ได้ลองนะครับโอกาสที่พลาดอะค่อนข้างจะไม่ได้สูงมาก แล้วก็ผมใช้นะครับกับเจ้าตัวเลนส์56 1.2 ที่เป็นเจ้าตัวเวอร์ชันแรก อันนั้นก็ทำงานนะครับได้โอเคนะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่หรือมันอะไรนะครับโอ้ก็ถือว่าเป็นกล้องฟูจิตัวหนึ่งที่ทำระบบโฟกัสมานะครับได้ดีขึ้นมากๆ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าคุณก็ต้องใช้กับเลนส์ที่มัน support ระบบโฟกัสใหม่ๆด้วยเองถ้าคุณไปใช้เวอร์ชันที่แบบเก่ามากๆอ่ะก็มีโอกาสนะครับที่จะวืดได้สูงนั่นเองนะครับพูดถึงกันที่เจ้าตัวเลนส์กันบ้างนะครับตัวนี้คือเจ้าตัว Fujinon XF 23 mm f 2.8 RWR นั่นเองครับและ 23 มิลพอเทียบระยะนะครับอยู่ที่ประมาณ 35 มิลซึ่งถ้าใส่เซตนี้แล้วอ่ะจริงๆมันก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะเหมือน X100 Mark 6 ใช่ปะถามว่ามันเหมือนไหมสำหรับผมอ่ะผมว่าถ้าไม่นับเรื่องผมว่าคุณภาพตัวเนี้ยตัวคุณภาพเลนส์เนี่ยดีกว่า X100 Mark 6 ไว้คือด้วยความ X100 Mark 6อ่ะมันบางมากๆตัวเลนส์ใช่ป่ะแล้วคุณต้องทำ f2 ด้วยทำให้คุณภาพอ่ะมัน drop มากๆ เวลาที่ผมถ่ายใกล้ตัวเนี้ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามัน drop เท่าเจ้าตัว X100 Mark 6 ด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออตัวนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่โอเค แต่คุณต้องเข้าใจนะว่าตัวนี้มันก็เป็นเลนส์ที่ต้องใช้ซอฟต์แวร์แก้นะครับค่อนข้างจะสูงนั่นเองครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีโครงสร้าง 8 ชิ้นเลนส์นะครับใน 6 กลุ่มเลนส์รวมถึงมีชิ้นเลนส์นะครับ aspherical ทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับก็ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปกันนะครับที่ถ่ายมาจากเจ้าตัว X-E5 ตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับทาง Zoom Camera ที่ชวนเรานะครับมาลองนะครับเจ้าตัว Fujifilm X-E5 ตัวนี้นะครับพร้อมกับเลนส์เจ้าตัวใหม่ตัวนี้ครับคือเจ้าตัว 23 mm f 2.8 นั่นเองครับ
และนี่ครับคือไฟล์ที่ได้จากเจ้าตัว Fujifilm X-M5 นะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าก็จะเหมือน X Trans CMOS 5 HR นะครับ ตัวอื่นนั่นแหละไม่ได้มีความแบบแตกต่างอะไรมากมายนะครับ แต่อันนี้ให้ดูความคมเนอะว่าเฮ้ย detail นะครับของ 23 f 2.8 ตัวใหม่เป็นยังไงบ้าง นี่ก็ 23 f 2.8 นะครับ crop เข้าไป 200%ประมาณนี้ สีส่วนใหญ่ผมใช้ตัว Classic Next นะครับ Depth of Field ก็พอได้อยู่ปุ๊บปุ๊บได้อยู่นะครับ นี่ปุ๊บปุ๊บสีสัน นี่เปลี่ยนเป็น 56 มิล f 1.2 นะครับ ประมาณนี้ก็ความเบลอค่อนข้างจะสวยครับ skin ฟูจิดีแล้วแหละ ไม่ต้องห่วงนะครับ ซูม 200%เนาะก็ยังเห็นนะครับ detail แต่ถามว่า เฮ้ยสมควรที่จะแบบเรารู้สึกว่าต่างกับ 26 ล้านขนาดนั้นไหมผมว่าไม่ได้มีความแบบแตกต่างกันขนาดนั้นนะครับสำหรับ Fujifilm เนาะอันนี้นะครับอันนี้ JPEG เป็นแบบ Extra File นะครับไฟล์ใหญ่สุดเลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะครับอันนี้ลองถ่ายแรงดูนะครับว่าเฮ้ยถ้าเปิด DR 100นะครับของ Fuji จะเป็นยังไงบ้างเพราะหลายคนนะผมรู้สึกว่าไฟล์มันจะมีแบบความแข็งแบบเหมือนมี layer การแต่งหน้าเพิ่มเข้ามา1 layer ครับจากความแบบเป็นจริงอะไรเงี้ยภาพส่วนใหญ่ผมเปิด I นะครับ AF หมดเลย นี่อันนี้น่าจะปรับเป็น Classic Next นะครับ ปุ๊บประมาณนี้ ลองย้อนส่องย้อนแสงดู ปุ๊บการวัดแสงก็ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ถูกใจผมนะครับสักเท่าไหร่มีความ วนเวียนอยู่บ้างเนาะซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูหลายๆภาพที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ในเฟรมเดียวกันนะครับมัน swap ไป swap มาเยอะมากๆเลยอันนี้ผมเปิดที่โหมด A นะ เนี่ยครับแล้วก็อันเนี้ยก็คือ under อันนี้ก็คือ over นิดหนึ่ง over นะครับประมาณนี้คือผมรู้สึกว่ามันพยายามฉลาดเกินอ่ะโดยที่อาจจะมีการแบบปรับการตั้งค่านะครับต่างๆที่มันรวดเร็วจนเกินไปประมาณนั้นเนาะอันนี้ผมใช้แบบโหมด A เป็นส่วนใหญ่นะครับ f 1.2 อยู่ๆก็สว่างอยู่ก็มืด ก็อาจจะต้องรอซอฟต์แวร์ถัดๆไปนะครับหลังจากที่ขายแล้วนั่นเองแล้วก็ผมจะให้ดูตัวเวลาที่เดินนะครับเข้ามา ตรงนี้ แล้วซูมที่ 100% นะครับ อันนี้ถือว่าเข้า เกือบเข้านะครับ ไม่เข้านะครับ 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 ผมดีแฟร์เปิด develop เลย เพื่อจะพรีวิวรูปจริงนะครับไม่เข้านะครับไม่เข้านะครับเกือบเข้านะครับเกือบเข้านะครับ เข้าเข้าให้เข้า เข้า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  เกือบเข้า นี่เกือบเข้านะครับอันนี้ให้ดูเนาะว่าเฮ้ยการคาดหวังการโฟกัสของตัวนี้นะครับได้แค่ไหนซึ่งอันนี้นะครับผมเปิดเจ้าตัว Face Detection ปกตินะครับแล้วก็ Continue แบบ Low นั่นเองครับ
หลังจากที่เรานะครับไปลองถ่ายเนาะเจ้าตัว X-E5 ตัวนี้กันมานะครับถามว่าประสบการณ์การใช้งานของผมเป็นยังไงบ้างผมก็ต้องบอกว่ารวมๆผมค่อนข้างจะประทับใจกว่าที่ผมคิดไว้พอสมควรเว้ยคือผมมีประสบการณ์ไม่ดีเรื่องโฟกัสเกี่ยวกับเจ้าตัวฟูจิมาไม่น้อยอ่ะเข้าใจปะแต่ในตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีการ improve ผมไม่ชัวร์ว่าด้วยสถานการณ์การ setting ต่างๆอะไรยังไงนะครับแต่โดยปกติแล้วผมจะตั้ง default ทุกอย่างเลยให้มันเป็นแบบตามที่ค่าโรงงานมันมาซึ่งตัวเก่าๆผมจะรู้สึกว่ามันมีโอกาสพลาดสูงมากๆเลยแต่ตัวเนี้ยแม้ว่าจะใช้กับเลนส์เก่าอย่าง 56 1.2 ที่เป็นเวอร์ชันแรกอ่ะมันก็ยังสามารถทำงานนะครับได้ดีไม่มีปัญหาเลยเรื่องการจับถือนะครับของ X-E5 ผมถือว่าผมโอเคมากๆเลยนะเพราะอันเนี้ยมันจะมีคลิปออกมาก็ทำให้นะครับเราสามารถจับนะครับได้ถนัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองถามว่ามันจะไป กิฟดีเท่ากล้องที่เป็นแบบ full body แบบเนี้ยแบบ XH2 ตัวเนี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้นึกออกปะแต่ถามว่าในแง่ของการที่มันเป็นกล้อง body ขนาดเท่าเนี้ยผมถือว่ามันดีมากๆแล้วเว้ยแล้วผมค่อนข้างจะประทับใจตัวนี้นะครับพอสมควรเลยนั่นเองเลนส์โอเคผมชอบนะครับสิ่งที่ต้องรอลุ้นเรื่องราคาตัวตอนเนี้ย body เมืองนอกนะครับอยู่ที่ 1,699 เหรียญสำหรับ body แล้วก็ 1,899 เหรียญสำหรับพร้อมเจ้าตัวเลนส์ kit ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยราคาจะเท่าไหร่ใครที่อยากให้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าเฮ้ยอยากได้ราคาประมาณเท่าไหร่นั่นเองก็รอชมกันผมก็รอชมเช่นเดียวกันส่วนกำหนดการขายนะครับ body อย่างเดียวถ้าตามเมืองนอกเลยนะก็คือขายเริ่มสิงหาแล้วก็ถ้าพร้อมเลนส์เริ่มประมาณเดือน 11 นะครับก็รอกันไปดูกันได้รวมๆประทับใจโอเควัสดุดีคือทุกอย่างดีกว่าที่ผมคิดเยอะไว้มากๆเป็นตัวหนึ่งที่น่าจับตามองครับโดยเฉพาะเรื่องราคารอติดตามชมก็คลิปนี้ขอขอบคุณนะครับซูมที่ให้เรายืม body มา 5 นาทีเพราะว่าเขาจับเวลาแล้วว่าให้ผมใช้เวลาอีก 5 นาทีนะครับประมาณนั้นก็ลองไปดูกันได้ครับสำหรับ XE5 ครับยังไงใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์นะครับในการสั่งจองไว้ให้ข้างใต้คลิปนี้ครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ